สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อๆเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่มาจากสามลีกเลยโดยคู่แรกไปดูที่ลาซิเลียนนอร์เวย์กันก่อนเวลาห้าทุ่มตรงนะครับไปดูไวกิ้งครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮาวเกซุนทีมอันดับสิบหกนะฮะโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุด ไวกิ้งชนะบอบอนะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับไวกิ้งยังชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางทรอมโซมาแบบสุดมันเลยสี่ประตูต่อสี่ครับส่วนทางฮาวเกซุนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางเฟเดริกสตัดมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ไวกิ้งวันนี้ตรงกลางมีจาคอบยานเซ่นนะครับเป็น playmaker นะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางปีเตอร์คริสเตนเซ่นครับส่วนทางฮาวเกซุนจะมีทางบูโน่ไลเต้ตรงกลางครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางลีโบเซโอเน่ครับก็ต้องบอกว่าไวกิ้งภาพรวมแข็งแกร่งมากๆนะครับชนะมาสามจากสี่เกมหลังกดไปสิบเอ็ดประตูพวกเขาตอนนี้ต้องบอกว่าดีทั้งรุกทั้งรับเลยนะส่วนทางฮาวเกซุนสวนทางเลยนะครับฟอร์มเนี่ยตรงข้ามเลยแพ้มาสามจากสี่เกมหลังเกมรับโดนกระจุยนะฮะแล้วมองมาที่ head to head นะมาที่นี่ แพ้มาห้าเกมติดแล้วมันออกมาสนามของไวกิ้งเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าไวกิ้งไม่มีพลาดแน่ครับน่าจะเอาชนะสบายสามประตูต่อหนึ่งครับ ไปดูกันที่เดนมาร์กครับรอบรองชนะเลิศเลกแรกกันครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะฮะไปดูบรอนบี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านเล่นเกมแรกเกมแรกก่อนเจอทางซิลเคบอกนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับบรอนบี้ชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้เลยนะฮะเกมล่าสุดเสมอทางเรนเดอร์สมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางซิลเคบอกชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้ลิงบี้ สองศูนย์ นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับบรอนบี้ตรงกลางมีนิโคลายวาสลิสนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาเทียสคริสการ์เดนครับส่วนทางซิลเกบอกจะมีทางยูเนสบากิชตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางมัสฟรอยลิชครับก็ต้องบอกว่าบรอนบี้เป็นแชมป์รายการนี้เจ็ดสมัยเป็นแชมป์ สูงสุดนะในเดนมาร์กนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านก่อนแต่ว่ารับรองว่าวันนี้ไม่ได้เจองานง่ายแน่นอนเพราะว่าซิลเกบอกเนี่ยประสบการณ์ต่างๆรวมไปถึงภาพรวมทุกอย่างเนี่ยพวกเขาไม่ได้เป็นรองทางบรอนบี้เลยนะฮะฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้เจอกันมาสองเกมก็เสมอกันมาสองเกมติดเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าซิลเคบอกไม่กลัวครับแล้วแม้ว่าจะต้องมาเยือนผมมองว่าพวกเขาสู้ได้ครับน่าจะยันอยู่ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกกันนะครับวันนี้ตีสองครึ่งนะฮะไปดูเกมที่คัมนูกันครับไปดูบาร์เซโลนาครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอ เจอทางอินเตอร์มิลานเดี๋ยวคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันสามประตูต่อสามนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมต้องบอกว่าตรงข้ามกันเลยนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยโอเคเลยนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางเรอัลมาดริดมาสองประตูสองในบอลถ้วยก่อนจะ ได้แชมป์ชนะไปในท้ายที่สุดนะครับส่วนทางอินเตอร์มิลานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้โรม่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับบาร์เซโลนาที่ตรงกลางมีดานี่โอโมนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเฟรานตอเรสครับส่วนทางอินเตอร์มิลานตรงกลางคาร์ลอสอากุสโตครับและหน้าเป้าจะเป็นทางลาตาโรมาติเนสครับก็ต้องบอกว่า บาร์เซโลนาแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับชนะมาสิบสองจากสิบสี่เกมหลังนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าเพิ่งได้แชมป์มาชนะมาดริดซะด้วยนะฮะวันนี้น่าจะมาด้วยจิตใจจิตใจที่ฮึกเหิมเต็มที่ครับส่วนทางอินเตอร์มิลานฟอร์มตกผิดเวลาจริงๆต้องบอกอย่างนั้นนะครับแพ้มาสามเกมติดแล้วก็แพ้แบบยิงใครไม่ได้เลยด้วยนะฮะและเฮดเฮดเนี่ยมาคัมนูห้าเกมหลังเนี่ยแพ้ถึงสี่เพราะฉะนั้นวันนี้มาด้วยสภาพอย่างนี้ผมมองว่าไม่มีรอดฮะผมมองว่าบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านผ่านได้เอาชนะอินเตอร์มิลานสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่อีลาซิเลียนนอร์เวย์นะครับ คู่แรกนะฮะไวกิ้งครับจะเปิดบ้านเอาชนะฮาวเกซุนไม่ยากครับสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สองเดนมาร์กครับรอบรองชนะเลิศเลกแรกครับบรอนบี้ครับจะเปิดบ้านทำได้แค่เสมอทางซิลเคบอกหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองเลกแรกเหมือนกันนะครับบาร์เซโลนาครับจะ อาศัยฟอร์มที่ดีกว่าตอนนี้เอาชนะอินเตอร์มิลานสองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ